กราบสวัสดีสวีดัสทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวยพาซวยนะคะ วันนี้สวยก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม เอ่ออะไรนะ สาวถ้ำ พี จี นะคะ หรือว่าเกมขุมทรัพย์แห่ง แอสแท็ก นั่นเองนะจ๊ะ ค่าย พี จี เนี่ยเขาปังปุริเย่มาตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมทุกคนนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเควันนี้นะคะ สวยก็จะมาเล่นที่ bet หกสิบ บาท bet ประจำตัว bet ลูกรักเลยก็ว่าได้นะ เกมสาวถ้ำที่ต้อง bet หกสิบ นะคะทุกคน ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อต้องมาลองดูกันนะ <laughs> เฮ้ย แต่ก็รู้สึกว่าแบบเออแปลกๆอยู่นะ อาจจะไม่แตกก็ได้นะ โอเค bet หกสิบ แปดสิบ ครั้งไปเลยแล้วกันนะ วัดใจกันไปเลยนะ จุดๆนี้ ไป คิวมาปะ หืม ไม่ค่อยมาเลยอะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก เดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก โอเค โอ๊ย แถวเดียวค่ะ ยังไง เคมันจะมาทำไมแถวเดียววะ ตัวแพงนะเนี่ย อยากส้มมาอยู่ไกลหน่อยนะ ตัวแพง อุ้ย scatter มาสามตัวเมื่อกี้ ไม่มาให้ลุ้นอีกตัวนึงเลยเหรอ สองหมื่นเก้านะ ตอนนี้ตกมาเลขแปดแล้วว่ะ bet หกสิบไม่ใช่ safe zone นะจ๊ะ ตอนนี้ <laughs> bet หกสิบไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป มันอยู่ที่ช่วงเวลาการเล่นด้วยนะทุกคน บางคนก็บอกว่าช่วง ช่วงดึกๆนี่แบบแตกหนักมาก บางคนก็บอกช่วงเย็นๆ อยู่ที่ดวงทั้งนั้นแหละ เรื่องอะไรอย่างงี้เนาะ อุ้ยวายอยู่ไกลไปหน่อยนะ เมื่อกี้ เหมือนจะดี เหมือนจะดีนะ แต่ก็ยังไม่แตกแบบหนักๆให้ดูสักที โอ้โห ตกมาเลขเจ็ดแล้วจ้า ล่าสุด bet หกสิบไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป โอเค สวย โอ้โห หลังๆมาคือไม่แตกเลยแม่ เกินไปเปล่า bet หกสิบไม่ใช่ safe zone สงสัยจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ <laughs> ปกติ bet หกสิบนี่แบบ มันแตกหนักกว่านี้อะทุกคน ไป auto ห้าสิบครั้งแล้วกัน เมื่อกี้แปดสิบนะ เปลี่ยนมาห้าสิบละ ต้องลด ต้องลดนิดนึง หนัก หนักเอาเรื่อง เอาวะ เออ ยังได้ตัวคูณก็ยังดีวะ เจมา เออ ได้อยู่นะ อุ้ย เอาละ มันจะมาไหมทุกคน นี่ว่าแบบ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังอะ อุ้ย โอ้ my god มาเฉย มาเฉย เริ่มไปเลย ของฟรีสิบครั้งนะจ๊ะ สวยงาม ดอกแรกมาไม่ว่าเว้ย แตกไปอีกหนึ่งเนี่ย ตัวคูณก็ยังดี แตกน้อยแต่แตกนะ เอ้ย โอ้โห แตกตัวถูกจริงๆ แตกแต่ตัวถูก สี่ครั้ง โอ้โหย น่าจะไม่ได้เยอะว่ะทุกคนรอบนี้ หนักเลย อีกครั้งเดียว อีกสองครั้ง สุดท้าย ขอหน่อย โอ้โห ไม่มาเลยอะ ไม้ห้าสิบ เออ แต่ข้างนอกยังแตกดีกว่านี้อีกอะ โอ้ รอบนี้ไม่มาเลยเบหกสิบนะคะ โอ้โห ยักษ์ม่วงอย่างเยอะ ไปต่อนะคะ เมื่อกี้ห้าสิบนะคะ ไปสามสิบแล้วกันรอบนี้นะ ลงเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆ วาย โอเค อุ้ย ยักษ์ชมพู ยักษ์ชมพูแถวเดียว คิว คิว โอ้โห <coughs> ขอ scatter อีกสักครั้ง จะตั้งใจเรียนเลยอะ สวย อุ้ย วายไปไกลหน่อยว่ะ โอ้ย ถ้าเคมาแถวเลขนะ ตัวเชื่อมมันไม่มีทุกคน เฮ้ย อุ้ย ได้ลุ้นอีกแล้วจ้า พี่น้อง สักหนึ่ง หนึ่งตัวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียว โอ้ย โอ้ย ตัวเดียว จริงๆ จริงๆ โอเค มีโอกาสสูง มีโอกาสสูง มา ไปต่อเลย กับ free spin นะคะ สิบรอบนะ รอบนี้มันต้องแตกนิดนึงแล้วปะ เออ รอบแรกมาอย่างนี้นี่ ใจคอเริ่มไม่ดี ใจคอเริ่มบ่ดี แรงนะ มาสั้น แรงกว่า scatter มาสาม ไม่น่าแตกอ่ะ อุ้ย เลิศอยู่เด้อ เจอไปดิ วายมาว่ะ เออ หุย โอ้ my god ฮะ ห้าพันสี่เลยเหรอ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เฮ้ย free spin รอบนี้แม่งเอาเรื่องจัด เฮ้ย เฮ้ย ตัวเดียวอะ แถวเดียวอะ แถวเดียว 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 ยังอีก ยังอีกนะคะ ไม่เป็นไร อีกสองครั้งถ้ามาก็คือโคตรโชคดีอะ ยังอีกเหรอ สาม สี่ตัว อีกสี่ตัว เฮ้ย โอ้ my god เป็นไปได้ free spin ซ้อน free spin ไปดิ บอกแล้วเป็นหกสิบไม่เคยทำให้ผิดหวัง สาวถ้ามันต้องคู่กับเป็นหกสิบจริงๆทุกคน เฮ้ย โอ้ my god ของจริงว่ะ สุดจัดประหลัดบอก โอ้ my god พอแล้วเหรอ แต่อีกสิ แต่อีก อุ้ย อีกสามครั้ง สองครั้งแล้ว อีกสองครั้งสุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุดยังไงเท่าไหร่ ไม่แจกนะคะ รางวัลรวมรอบนี้ได้เท่าไหร่ให้ทาย เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบไปเลย เกือบหมื่นอะ กำไรรัวๆเลยดีงานนี้ เมื่อกี้สามสิบอ่ะ สิบครั้งสุดท้ายนะคะ เบียดหกสิบลูกรักจริงๆ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะแบบ แบบเออคลิปนี้แบบเออเอาอีกแล้วกูเล่นกูอีกแล้วอย่างงี้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าพอใจนะกำไรนะแต่จำไม่ได้ว่าเอาทุนมาเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าได้กำไรอะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะใครอยากเอาเทคนิคนี้ไปเล่นก็ได้นะคะลองดูกันนะแล้วมาแชร์กันว่า แต่ละคนเออได้จริงหรือเปล่ากับ bet หกสิบนะคะแต่รู้สึกว่าสวยเล่นได้ตลอดเลยนะ bet หกสิบนะกับเกมสาวถ้ำนะจ๊ะโอเคไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ